บ้านทุ่งหยีเพ็งอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ตอนนี้ได้กลายมาเป็นชุมชนต้นแบบด้านการท่องเที่ยวได้สำเร็จแล้วนะครับซึ่งก็เป็นผลมาจากความเข้มแข็งของคนในชุมชนครับ แหล่งท่องเที่ยวบ้านทุ่งหยีเพ็งถูกเลือกเป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวโดยชุมชนของอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ครับเนื่องจากชุมชนท่องเที่ยวแห่งนี้มีความเข้มแข็งในการขับเคลื่อนกิจกรรมท่องเที่ยวมีผู้นำชุมชนมีคณะกรรมการหมู่บ้านและชาวบ้านที่ร่วมกันคิดและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ลองมาดูกิจกรรมที่นี่กันหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างกิจกรรมเด่นๆเช่นการไปลงเรือล่องเรือชมป่ากงกลางล่องเรือรับแสงแรกตอนเช้านะครับหรือว่าจะเป็นลักษณะของการให้อาหารลิงการล่องเรือชมปลาตีนเป็นต้นครับทางนายนพรัตน์ศรีพรหมในอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่บอกว่ามีแนวทางส่งเสริมพัฒนาอยู่2อย่างคือการพยายามจับคู่กันระหว่างโรงแรมหรือว่าผู้ประกอบการธุรกิจนำเที่ยวให้ได้รู้จักทุ่งหยีเพ็งมากขึ้นแต่จะเน้นคุณภาพโดยจะควบคุมโรงแรมต่างๆที่อยู่ในอำเภอเกาะลันตาครับที่จะนำนักท่องเที่ยวเข้ามาในอำเภอเกาะลันตาต้องมีความสมดุลด้วยให้สามารถคุมจำนวนนักท่องเที่ยวได้อีกประเด็นก็คือการขับเคลื่อนเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนครับ
ต่างๆ ที่อยู่ในเกาะลันตาของเราธุรกิจท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยมา matching กับชุมชนท่องเที่ยวตรงนี้ แล้วก็ทำเป็น partner ร่วมกันในการที่จะรองรับ นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา เพื่อเราจะได้ควบคุมจำนวนนักท่องเที่ยวได้ แล้วก็เพื่อที่จะได้สมดุลระหว่างธรรมชาติกับการท่องเที่ยว นั่นประการที่ 1 ที่เรากำลังจะทำร่วมกัน แล้วก็จะขับเคลื่อนให้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ประการที่ 2 ก็คือทุ่งหยีเพ็งยังต้องก้าวต่อไปนะครับ ที่นอกจากในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ก็จะกลับมาเป็นการท่องเที่ยวเชิงวิถีชุมชน
และยังมีอีกโครงการที่น่าสนใจคือโครงการคาร์บอนเครดิตนะครับจะไปร่วมกับทางมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงคำนวณกันเลยครับว่าพื้นที่แปลงป่าชุมชนแปลงป่ากงกลางท่องเที่ยวทุ่งหยีเพ็งที่มีพื้นที่ประมาณ 1,900 ไร่เนี่ยตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วจะสามารถผลิตออกซิเจนกลับคืนสู่บรรยากาศได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับธรรมชาติได้ครับ